น้องรับรู้แล้วเห็นบ่ปุ่นเสียเปื้อนเมื่อล่ะเสียขาว ปีนี้ก็นิ่งนิ่งจังไรเขาสิลักปล่อยสู่ไปดอก
ไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ
เฮ้ยผู้ใดมาลักเล่นสร้างนี่ฮะ เด็กหน่อยมาลักเล่นสร้างค่ะจังน้อยก็ลักสร้างไปเลี้ยงสันตัวนี้ แล้วก็ปล่อยไปเลี้ยงตัวนี้ คนนั่งอยู่หน้าบ้านเมื่อเด็กหน่อยมาลักเล่นสร้างพี่น้องเด็กหน่อยบ้านใดคือมาดื้อแต่หึ จ้าเบิ้งเอาบอกน้องจ้าเบิ้งเอา เอาจ้าให้สวยบอกน้องจ้าเบิ้ง เอาใส่จ้าเบิ้งจ้าก่อน ใจสวยเลย เมื่อข้าตาอ่อนพี่อยู่หันละ พี่สิกลับบ้านแล้วเด้เนาะเพิ่นมาอ่อนกัน บอกน้องมาจังได กลับบ้านแล้ว น้องรับรู้แล้วเห็นบ่ปุ่นเสียเปื้อนเมื่อล่ะเสียขาว ปีนี้ก็นิ่งนิ่ง จังไรเขาสิลักปล่อยสู่ไปดอก ใส่ให้ตรงขาให้น้องตรงขาเบิ่งเอาขันขึ้นได้ตรงข้างพี่ข้างพี่ข้างบ่มีสู่เอาตั้งเบิ่งตั้งได้บ่ เอาขันตั้งได้ เอาขันตั้งน้องได้ วันนี้บรรยากาศดีนะคะแดดโบดพี่น้องเอ้ยเริ่มจะหนาวแล้ว แม่แม่ FC ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะทั้งเมืองไทยและต่างประเทศนะคะ บรรยากาศลมไหมแดดบ่ออกเลยค่ะมื้อนี้บรรยากาศดี องครักษ์นอนหลับปุ้ยเลยในขอกพุ่น ลักกี้กับโซดานอนอยู่พุ่น เพิ่นน่ะวันนี้ อันน้องเพิ่นก็เสียพี่เอิ้นมานี้ก็หันมาอาโลดเนาะ คิดสิคิดฮอดพี่อ้อมบ่เนาะบัดนี้เนาะพี่อ้อมสิไปบ้านแล้ว เสื้อเปื้อนเบิดเสื้อขาว เฟียกันคักเหมือนน้องอิ่มเลยนะเนี่ย เหมือนอิ่มเลยอิ่มมาอิ่มก็อย่างนี้แหละค่ะ อ่อนเขาอ่อนเขา นี่นะอ่อนเขาเอ้ยอ่อนเขาคุณ เขาเล่นข้างให้ มักที่เนาะ โอ้กอดขากันแล้วพี่น้องพุ่นทั้งผู้จับขาพี่ ดมดมดมกินเนี่ยค่ะนี่ ดมกิน พุ่น เปื่อนเมิดพี่ชุดขาว มักคนอ่อน มักคนอ่อน กอดแอวเว้ยกอดแอวพี่ออมมึงเร็ว รับแล้วนั่น ให้กอดแอวพี่ออมเบิ้ง ใส่กอดจังไดกอดกอดกอดกันเด้อ กอดพี่ออมแหม กอดพี่ออมมึง เวลาที่ไปบ้านน้ำพี่ออมบ่
ไปบ้านบ่
เออ ไปบ่ไปน้ำพี่ออมบ่บรรยากาศดีจังหน่อยกันนอนตอนนี้ เอ้ยอ้อนอ้อนอ้อนกันเอ้ยอ้อน อ้อนกัน อาทิตย์หน้าจะได้มาบ่ก่อนนี่
ไปเลยมา
ไปไส
ไปแข่ง
ไปแข่งที่ไหน
โคราช
ไปกี่วัน
2
วันที่เท่าไหร่
17 18
17 18โอ้ไปแข่งที่โคราชนะคะ17 18แสดงว่าไปนอนคืน ไปรถอะไร
น่าจะรถตู้โรงเรียน
ไปกี่คน11
นักเรียน18บ่ทันรวมครู
อ๋อนักเรียน11คนยังไม่รวมครู เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไรอะไรจ๊ะ ว่าไงจ๊ะ ขออะไรเอ่ยแต้วเร็ว อ่อนใหญ่เลยอ่อนพี่ใหญ่เลย คน โอ้รู้สึกว่าสิติดพี่อ้อมหลายกว่าแม่ละเด้อบาดตานี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เกาข้างให้แน่เกาข้างให้แน่พี่ปีว่าเอ้ยมีแห้ง รับตามุยมุย เออปุ่น เกาข้างให้หนูเนี่ยจ้าเกาข้างให้หนูเนี่ยจ้า เอาหญ้าให้กินกับบ่กินเนาะ อ่อนเขาหลาย มีเหาบ่หาเบิ่ง โอ้บ่อยู่ บ่มีบ่มีเขาว่า เอ้ยเอ้ยเอ้ยหนีบหูไว้เลยอ่ะบ่ให้พี่อ้อมเปิด <laughs> มีการหนีบหูไว้ไปเราไปแกะกล่องของฝากกันค่ะไปดูของฝากกันค่ะว่าเป็นอะไรนะคะ โอ้ยโอ้ยหน่อยๆอยากแกะเอาแกะแกะ แกะได้บ่ แกะเลย
โอ้โห
โอ้ โหมันคืออะไรอ่ะพี่ตู่
มันคืออาหารหมา
โอ้มันคืออาหารหมา พี่ตู่คืองู
ตกใจมากเลย
ผู้ใดบอก
ตกใจเบิดเลย เอาเปิดข้างเดียวน้องเป้เปิดเฉพาะข้างบนจังเสีย <laughs> พี่ตุ หิวไหม
หนัง
น่ะ
หยัง
หิวบ่
ไม่
นี่ ไม่โอ้ย
แต่เป็นหยังคือว่าบ่หิวมันขนมตัว
นี่ ขนมตูหิวไหม
ขนมยัง
ขนมเค้กอ่ะ
หนัง
ขนมเค้กด้วยนี่
ขนมยัง
หิวบ่อยากบ่
ไม่บ้าไม่ไม่บ้าปาด
บ่ปาดบ่ปาดเขาจะเคลียร์ได้ติ
มันคือขนมอีหยังคัน
ตาลขนมยัง
ย่าน ย่านนี่หยังบ่มีผีหลอกเลยล่ะ
ขนมได้นี่มันเป็นขนมได้นี่
เอาเปิด
ขอบคุณนะคะพี่ตุ๊กมาถึงแล้ว
ครับเอา
ว้าว
อะไรฮอทดอก
ฮอทดอกของ
โอ้ ของใคร
ของสุนัข
ของพี่เป้
ขององครักษ์
ของพี่พี่
เฮ้ยเบิ่งประเด็นน่ะ
แม่นบ่
พี่ตุ๊อยากบ่
แม่นของพี่เป้บ่
ว่า
บ่แม่นใส่เอิ้นเด็กน้อยมามึง
พี่ตุ๊อยากบ่
เด็กน้อยไปนอน
พี่ตุ๊หิวบ่
ไม่ใช่ไหม
เอิ้นเด็กน้อยมา
ของหมา <laughs>
ไป
พี่ตุ๊อยากบ่ครับ
เอาขึ้นล้มเอาขึ้นวะย่าไปเอาขึ้น
ได้อีกขวดหนึ่งล่ะ
ขวดหนึ่งอยู่ในนี่ ไปขนของออกมาเร็ว ไปเอาของออกมาเด็กน้อยจะกลับบ้านแล้วกลับไหม จับอยู่ใส่ว่าบ่กลับใส่ว่าสิอยู่น้ำเม ใส่ว่าสิอยู่น้ำเมสม อยู่บ่ อยู่ดอกโอ้ยอพยพแล้วค่ะพี่น้องเอ้ยไปวะน้องเป้ของน้องเป้ตัวใดแน่ขนไปเลย ไปแล้วค่ะไปแล้วเต็มดากรถหมอกกอกคุณของพี่โอ๊ต ขึ้นรถไปแล้ว ตะของนี่ก็เต็มรถละพี่น้องเอ้ย ขนมาแล้วก็ขนกลับอยู่ ผ้าห่อผ้าห่ม ฝนตก เสียงฝนตกนะ โมเมนฝน สันไทยดีด ครับ นี่มาถือเอาของอลาเลย จะเอาไปอยู่บ่อนนี่อยู่บ้านมีอยู่แม่นบ่ อยู่บ้านมีบ่นี่ เอาไว้นี่แหละตัวนี้เอาไว้นี่เวลากลับมาเด้
ต้นทอที่เฮาเก็บ ทอตัวยาวที่
เวลากลับมามันจะบ่มีร่าง
เต่าเก็บกลับบ้าน
นี่ถือเอาไปให้พี่เป้พี่โอ๊ตพี่อ้อมถือ ไป ไปแล้วค่ะไปแล้ว ว่าเก่งแต่ว่าว่าเก่งแต่ว่า <laughs> ไปแล้วไปแล้วอาดลาดอาดลาดเลย <laughs> คือว่าเอาไปใส่รถเอง ซุปเปอร์แมนบิน บินวะแต่ยังซุปเปอร์แมนเขาบินจังไดโอ้ เขาแปลงร่างได้บ่ ไปพี่เป้ถือไปของพี่เป้นั่น
เอาพี่ตู
เอาเสื้อผ้าไปน้ำเอาเสื้อผ้าไปใส่หน้ารถ
ตัวไพ่ซอยเนี่ย
โอ้พี่ตู่พายต้อยพี่เน่
ฮีโร่
ฮีโร่เอาเอา
ไพ่
เอา
มันนะ
ฮึบฮึบ
แม่จะเอา
เหลือยังบ่เบิดอีก เอาบ่แม่นตะกร้าแม่ตีตัวนี้
มาสองมือของ
เอาใต้ถุงถุงใหญ่ ใต้ถุงใหญ่ไป
จะเอาไว้หลัง
เอาเป๊ะเอาน้องตูพาย
ฮึบฮึบเอา กระเป๋าใหญ่กว่าคน เอา ถือต้นมา ว้ายบ่ต้นหนัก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  เออหนัก
จะกลับบ้านแล้วนะคะ
เออหวัดดีสวยแต่ว่าสไปเดอร์แมนแปลงร่าง แปลงร่าง เตรียมกระเป๋าแล้วนะคะน้องเป้จะกลับบ้านแล้วสะพายกระเป๋า เข้ากรุงตามหาแฟนอายติ ฮะสะพายกระเป๋าไปใส่นี่ที่แนะนำผู้บ่าวผู้สาว
ป้า
กลับบ้าน จะไปเรียนแล้วจ้าบอกแม่แม่วะ
จะไปเรียนนะจ๊ะ
เจอกันใหม่นะคะบอกแม่แม่
เจอกันใหม่วันเสาร์อาทิตย์นะคะ
เดี๋ยวจะมาเต้นให้ดู <laughs> พูดอุ้ยแปลงร่างตั้งผุนโย่ปล่อยใหญ่ปล่อยใหญ่
ไปเลย เวลา
ไปเลยนะคะเด็กๆขนของเต็มรถเลยค่ะเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย พาไปเบิ่งปันใหญ่เฮียนใหญ่ซ่านอโรด อุ้ย ตะของนี่ก็เต็มรถหมอกกอกหมอกกอก เสื้อเปื้อนพี่ปีจับเสื้อเปื้อนหมดเลย อาล่ะไปหาพี่ปีบอ ไปหาพี่ปีบอย่านเฮ็ดหยัง ฮะย่านเฮ็ดหยัง โอ้โอ้แตกหักฮับน้องแน่ โอ้ เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่นะคะแม่ๆสำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะจ้าก่อนจ้าก่อนเร็ว หนึ่งจ้า ขอบคุณค่ะ ลาตุตุครับขอบคุณครับก็ลูกครับ <laughs>